แล้วก็ช่วงล่างหนาๆนะครับคุณลูกค้าท่านใด ที่สนใจนะครับรถสภาพสวยคันนี้แนะนำเลย มี โลโก้เดิมนะครับ S หกสิบ เอ็น เอส แล้วก็เครื่องเป็นเครื่องสี่สูบเป็น รูระบายอากาศนะครับเครื่องเดิมปั๊มเดิมเครื่องยังสวยๆนะครับแล้วก็ปั๊มแห้งกิ๊บเลย ตอนนี้ผมลองขับแล้วครับผม control ขับง่ายมากนะครับผมไม่ยุ่งยากเลยตรงนี้ก็เป็นแผงหม้อน้ำต่างๆถังน้ำมันไฮดรอลิกถังน้ำมันดีเซลโลโก้เดิมครับหกสิบ เอ็น เอส ก็ช่วงล่างสวยทั้งสองข้างเลยนะครับผม คันนี้ท่านใดที่มองหารถขุดราคาเบาๆนะครับผมใช้งานได้เหมือนแบรนด์หลักนะครับแต่คันนี้ดูแลง่ายอะไหล่มีตามท้องตลาดทั่วไปและที่สำคัญระบบไวมากราคาขายเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทตัดสินใจซื้อตอนนี้นะครับผมแถมให้ทันทีจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยครับผม มีเพื่อนบอกเพื่อนมีพี่บอกพี่กดไลค์กดแชร์บอกต่อกันได้เลยจะได้ไม่พลาดกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ